สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับแก้วยูสคาร์ลำลูกกาคลอง 7 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอรถ Toyota Camry ค่ะ Toyota Camry คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 2,000 ตัวรุ่นย่อยนะคะ ตัวรุ่นย่อยคือตัว G Good นะคะ หรือว่า Toyota Camry 2.0G นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ปี 2014 ค่ะ คันนี้นะคะที่เต็นท์แก้วยูสคาร์นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 519,000 บาทนะคะ สวยงามเลยค่ะ อุปกรณ์ครบ รีโมทครบนะคะ รีโมทสามารถกดเปิดฝาท้ายได้ด้วย นะคะ สวยงาม Toyota คันนี้นะคะ Toyota Camry คันนี้นะคะ ติดตั้งพลังงาน 2 ทางเลือกประหยัดสุดๆ นั่นก็คือติดตั้งแก๊ส LPG นะคะ จากบริษัท Energy Reform นะคะ โดยติดตั้งเป็นถังโดนัทนะคะ อยู่ตรงช่วงยางอะไหล่ค่ะ คุณลูกค้า ประหยัดมากๆ ขับขี่ดีมากๆ เครื่องไม่มีสะดุดเลยค่ะ นะคะ ในส่วนของภายในนะคะ เป็นรีโมทแล้วก็เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ เกียร์ออโต้ พวงมาลัยควบคุมเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็สามารถกดโหมดได้ เลือกโหมดได้จากพวงมาลัยได้เลยนะคะ มีระบบ Cruise Control นะคะ หรือควบคุมการขับขี่นะคะ ภายในเบาะครีมลายไม้นะคะ เบาะครีมแล้วก็ลายไม้นะคะ ผ้ายางปูพื้นเป็นสีม่วงค่ะ สีสันสดใสสวยงามนะคะ ด้านหลังกว้างขวางนะคะ สะอาดสะอ้านหรูหรามีระดับนะคะ มี ช่องวางพักแขนได้ด้วยนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ สามารถเปิดจากด้านหลังด้านห้องผู้โดยสารนะคะล้วงหยิบสัมภาระที่อยู่ทางด้านท้ายได้นะคะคันนี้ แอร์นะคะ แอร์ตอนที่2นะคะ เย็นสบายแน่นอนค่ะคันนี้ ในส่วนของน้ำมันนะคะ เติมได้ตั้งแต่แก๊ส 91 ยัน E20 นะคะคันนี้ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เดิมๆเลยค่ะ ฝากระโปรงยกจาก เป็นค้ำโชคนะคะ มือเดียวเปิดได้เลยสบายสะดวกสบายมากๆนะคะ นี่คือภายในนะคะ สวยงามค่ะ ไม่ใช่ อันนี้คือห้องเครื่องนะคะ สวยงามค่ะ อันนี้นุกก็รีวิวสั้นๆไว้นะคะ เผื่อลูกค้าอยากจะดูรีวิวรถ ก่อนเข้ามาชมตัวจริงได้นะคะ เต็นท์แก้วยูสคาร์ของเรานะคะ ก็ตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลอง 7 นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ หา Camry 2.0 นะคะ ที่ติดตั้งแก๊ส LPG นะคะ ประหยัดมากๆเนี่ย แนะนำคันนี้เลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรที่ 0927175168 ค่ะ แก้วยูสคาร์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลอง 7 ตรงข้ามวัดราชสัทธารามนะคะ เยื้องๆตลาดชัชวาลค่ะ วันนี้ก็ ขอจบการรีวิวสั้นๆของ Toyota Camry คันนี้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ